สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ที่น่ารักนะคะ พี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะ พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ พี่หรือว่า add ไลน์นะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขาศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ มาจะพี่รายการแรกรายการแรกหนูได้เป็นสายคาดเอวพี่พร้อมตะกรุด เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดพี่ตะกรุดนี้จะมีรอยจานนะตะกรุดมีอยู่สามดอก ตะกรุดมีอยู่สามดอกพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อพี่แปดร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะแปดร้อยบาทพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวนะพี่นะแปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวนะตะกรุดจะมีอยู่สามดอกพี่พร้อมเชือกอ่าพร้อม พร้อมเชือกสายคาดเอวเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทนะคะพี่ค่ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะถ้าเกิดพี่ๆคนใดสนใจนะพี่นะ แล้วรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการนี้แปดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้ประหลัดขิกอันใหญ่มากพี่ความยาวนะ ความยาวของประหลัดขิกอันนี้พี่จ๋าจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วหน่อยๆถึงปลายก็ประมาณหกนิ้วครึ่งพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะเป็นประหลัดขิกนะไม่ทราบเนื้อไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรพี่มีเสือด้วยเนี่ยแล้วก็รอยจาน รอยยันอักขระชัดเจนพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทความยาวอยู่ที่ประมาณหกนิ้วครึ่งมีห่วงให้ด้วย มีห่วงให้ด้วยพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะตามภาพนะรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพี่ หนึ่งพัน บาทพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นประหลัดขิกเก่าๆนะพี่นะตามสภาพนะตามสภาพนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะส่วนดอกเล็กดอกนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ดอกเล็กดอกนี้ห้าร้อยบาทพี่เป็นประหลัดขิกเช่นกันพี่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันไม่ทราบเนื้อจ้ะ อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทนะนิ้วก้อยยาวกว่าพี่ นิ้วก้อยยาวกว่านะประมาณนิ้วครึ่งมั้งพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพี่ประหลัดขิกจ้ะส่วนอันนี้พี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินแล้วจะมีรอยจานพี่นะคะ ดอกนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ดอกนี้ห้าร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋ามีดมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมความยาวน่าจะประมาณสองครึ่ง อ่ะ สองครึ่งเจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ สองครึ่งเจ็ดร้อยบาทนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่ตรงปอกไม่ทราบนะแต่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อเดิม แต่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่สองอาเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทนะความยาวประมาณสองนิ้วครึ่งความยาวสองนิ้วครึ่งพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทมีสาริกาพี่อาตะกรุดหนังพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เป็นตะกรุดหนังเก่านะสวยงามมากพี่ตามภาพจ้ะ ห้าร้อยบาทนะจ๊ะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่อันนี้อ่าขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าเหมือนตะกรุดเก่าเชือกถักพี่เหมือนตะกรุดเก่าเชือกถักนะพี่นะตามภาพนะตามภาพพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทพี่รายการนี้หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะดอกนี้ไม่ทราบหลวงพ่อพี่อ่าขอไว้ที่แปดร้อยบาทพี่ห้านิ้ว ดอกนี้แปดร้อยบาทพี่ห้านิ้วนะไม่ทราบหลวงพ่อได้มาแบบนี้พี่เก่ามากสวยงามมาก เก่ามากสวยงามมากพี่จ๋าแปดร้อยบาทจากความยาวประมาณแปด อ่าความยาวห้านิ้วพี่ความยาวห้านิ้วพี่นะคะแปดร้อยบาทพี่เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าหูยานจ้ะตามสภาพนะได้มาแบบนี้จ้ะพร้อมกรอบขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะยิ่ง เขาบอกว่าอะไรนะยิ่งเลอะยิ่งประสบการณ์เยอะนะพี่นะ <laughs> ยิ่งเยอะยิ่งประสบการณ์เยอะพี่ดูเอาเองนะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าพี่พี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าเป็นพระหูยานนะเป็นพระหูยานกับพี่ขาสวยงามมากอาหลวงพ่อกันพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พ่อกันรายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่อยากจะบอกคุณลูกค้าว่าสวยงามมากพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่อ่าเหรียญรายการนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยหลวงพ่อจุ้นพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ เป็นเหรียญพ่อจุ้นนะวัดท่ายางจังหวัดเพชรบุรีพี่หลังยันพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากรับประกันน้ำไม่เข้าเจ็ดร้อยบาท อ่าส่วนรายการนี้เป็นปิดตาจ้ะปิดตานี้ไม่ทราบที่นะจ๊ะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆเริ่มกรอบพลาสติกเก่านะพี่นะรับประกันน้ำไม่เข้าหกร้อยบาทจ้ะปิดตาเช่นกันจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เก่ามากสวยงามมากพี่เก่ามากสวยงามมากพี่พี่ดูนะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญอะไรเอ่ยเหรียญหลวงพ่อเดิมหรือว่าเหรียญพระครูเดิมนะ ห้าร้อยบาทพอจะพี่มองยากนิดนึงนะอยู่ในกรอบพลาสติกนะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าส่วนรายการนี้พี่รูปหล่อหลวงพ่ออะไรเอ่ย ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้นะคะ ไม่ทราบที่ <coughs> ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่า เหรียญหลวงพ่อขาวค่ะพี่ พ่อขาวนี่หกร้อยบาทนะ เนี่ยค่ะ หลังยันพี่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่หมุนจ้ะพี่ไอ้หลวงปู่โต๊ะปู่โต๊ะ ไอ้ปู่หมุนไอ้ปู่ทิมปู่ทิมพี่ปู่ทิม ปู่ทิมนี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อปู่ทิมนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อมุ้ยจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพี่นะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะจ๊ะอันนี้ไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระอะไรไม่รู้ค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะพี่เริ่มกรอบพลาสติกห้าร้อยบาทจ้ะปูไข่วัดเชิงเลนพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญปูไข่นะหลังยันจ้ะนะคะ รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นสมเด็จ สมเด็จอะไรเอ่ยไม่ทราบพี่ไม่ทราบที่นะพี่นะนะคะ หลังยันพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่หลังยันจ้ะพี่นะคะตามภาพนะหกร้อยบาทจ้ะอันที่เป็นปูสุวัดปากคลองพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปูสุวัดปากคลองพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากพี่หกร้อยบาทจ้า หลวงพ่อกลวยจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะสองห้าสองหนึ่งเป็นยันสี่เหลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะ เนื้อจะออกเป็นสีทองแต่ไม่ทราบว่าเป็นทองอะไรพี่หกร้อยบาทจ้ะอ่ะพ่อทวดพี่เนื้อว่านสบู่เลือดห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพ่อทวดนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่แหนบจ้ะแหนบห้าร้อยบาทจ้า หลวงพ่อจงนะคะพี่หลวงพ่อจงจ้ะนะคะ เป็นแหนบนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่ง พระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะใต้ฐานมีรอยจาน เจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะคะโอเคนะคะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า